ว ปลายทางเมืองเลย
โอ้ย เหี้ยอะไร ป้าเป้มาแล้วนะจ๊ะวันนี้ ถอยหน่อยกาย
มาเอาไหม มาป่ะ
ป้าเป้มาจากกรุงเทพแล้ว รถติด เพิ่งมาถึง มันก็เลยค่ำหน่อย ป้าเป้
สวัสดียัง
ขับรถเหนื่อยไหม
อุ้ย
คิดถึงจัง
เหรอ แม่สวัสดี
กินข้าว
โอ้ย รถติด รถติด
แปปเปอร์ไปไหน รถมีก็
แปปเปอร์ไปไหนอะ
อยู่ ไม่รู้ดิ ไม่แน่ใจว่าอยู่ไหม
น้องกายเอาไปกิน แปปเปอร์ไม่อยู่ อันนี้ของน้องแก้ม ของน้องแก้มกับเปปเปอร์นะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
เอามาเอาอันนี้ช่วยป้าเป้ ไม่ต้องหรอก เดี๋ยว
ไม่รู้สิ น่าจะอยู่ข้างนอก
ปิดประตูรถสิ ข้าว ข้าวปิดประตูรถสิ น้องกายปิดประตูรถให้หน่อย
ปิดประตูตรงไหน
นี่ไงก็ปิด
เจ็บขา
รอนานแล้วเหรอ
รอนาน รอตั้งแต่ 4 โมงแล้ว
โอ้ย รถติดมากเลย
รอตั้ง 4 โมง
รถติดมาก
รอตั้ง 4 โมงจนมาถึง 6 โมง
ขับรถนานมาก ป้าเป้กอดหน่อยเร็ว
กอดสามคนเลย
ไหนกอดสามคน กอดสามคน เดี๋ยวกินขนมนะ เดี๋ยวกินขนมนะ นู่นขนมน้องกายอ่ะ
เอ้ย เอ้ย
อ่ะ น้องกายเอาอันนี้ ไหวไหม
ไหว
ไหวไหม อุ้ย ไม่ไหวหรอก
เอานั้นนะ
อันนี้ เออ อันนี้ไหว อ่ะ อันนี้เข้าไปในห้อง ในห้องนะ แก้มกับเปเปอร์ เปิดสิ เข้าไม่ได้ล็อกนี่
ของอยู่บ้านเป๊กเอามาลุงมาส่งให้
พาไปหายายน้อย
ไป
เอาป้าเป้เหรอ
วันนี้กินหมูกระทะ
วันนี้กินหมูกระทะเหรอ
ใช่
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีป้าเป้ก่อนเร็ว สวัสดีครับป้าเป้ก่อนเร็วๆ สวัสดีป้าเป้ก่อนเร็ว <laughs> เร็วๆ สวัสดีป้าเป้ก่อน เร็วๆ สวัสดีป้าเป้ยัง
ครับ ครับผม
ขับรถมาราธอนมาก
โอ้โห ขับรถมาราธอนมาก
กี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงนับยัง
เดี๋ยวจะไปสมัคร
หนูนับแล้ว 15 ชั่วโมง หนูนับแล้ว หนูนับตั้งแต่ตี 4
ติดหนักเลยเนี่ย
เจออุบัติเหตุตั้ง 3-4 โมงหนักๆ เลย
โอ้ ถึงว่าแล้ว
เป็นไรอะป้าเป้
ไปเส้นนั้น
อุบัติเหตุหลายคันซ้ำซ้อน
ตอนพี่ปอนมารถอ้อยคว่ำ เขาเคลียร์ทางอยู่ชั่วโมงนึงอะ
ป้าเป้ไหม
เส้นลพบุรีอะ แต่ป้าเป้
ป้าเป้
เดี๋ยวไม่ให้ตังค์นะ
เออ ป้าเป้
หอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อนอ่ะ
กินอะไร
หอมแก้มทางนี้ จูบปาก จูบหน้าผาก กอดกัน กอดกัน
มาแล้วได้จังหวะกินข้าวพอดี ให้กับข้าวอิ่มพอดี
แกงหน่อไม้
ไอ้ป๊อก ป๊อกสวัสดี อันนี้ขนมเปเปอร์ ขนมบ่ซื้อมาให้หลาย บัดเดี๋ยวบัดนี้นะเป็นเบาหวาน บ่ให้กินขนมเด้อ ซื้อแต่ของกินมานี่แวะตลาดแลง มื้ออื่นค่อยกินดีๆ ในตลาดแลงมันมาค่ำ ไว้ซื้อขนมเปี๊ยะซื้อหยังมา บ่เอา บ่เอา เป็นเบาหวานวะ เครื่องไขมันอุดตันในเส้นเลือดแม่งอีก ไอ้เปเปอร์อยู่บ่
มัน
ใส่ตู้เย็นไว้ได้บ่
ทำงานแล้วไปกับหมู่ ไปอย่างนี้เดี๋ยวเต้นไปก่อนล่ะ
อันนี้ของ
เออ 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 ไว้ใส่ตู้เย็น
ไปกินอันนั้นเด้อ อันอะไรนะ วันนี้เรากินอะไรนะ
กินหมูกระทะ
กินหมูกระทะ อ๋อ แล้วจัดงานวันไหน
ฮะ
หมาใครอ่ะ
หมาพี่เชล
อ๋อ
เฮ้ย
บ๊ายบาย
เอายายมาได้กินข้าวกันนะ ใช่ เอามาให้ อย่าหวานตัวน้อยเดี๋ยวไปแวะซื้อตลาดแลง ค่ำๆ มืดๆ ซื้อมาให้ยายกิน
ขอบคุณค่ะ
จ้า สวัสดีปีใหม่จ้า
จ้า สวัสดีปีใหม่เช่นกันค่ะ
นึกว่าบ่อยู่บ้าน
ขอให้ร่ำรวยๆ นะ
มึงตัวน้อยไปตลาดแลงบ่มีหยังกิน ย่าน
ป้าเป้ ป้าเป้ ป้าเป้
เนาะ
ทำไมกลับค่ำจังอ่ะ
โอ้ รถติดหนักมาก อุบัติเหตุซ้ำซ้อนตั้งหลายจุด สามคัน สี่คัน รอนานเหรอ
นานสิ นี่ขับกรุงเทพมาเลย ขับรถ 15 ชั่วโมงเลยนะเนี่ย
เป็นการขับรถที่นานมากครั้งเนี้ย
15 16 ชั่วโมง
ประมาณ 14 ชั่วโมงอะ ปกติขับแค่ 7 ชั่วโมงเอง ก็ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแจ้งเตือน กดติดตามให้เรากับแม่เราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู รักทุกคนมากเลยค่ะ